เบอร์โทรศัพท์มีผลกับชีวิตจริงหรือไม่ มีหลายๆคนถามแบบนี้และถึงขั้นเอาไปพิมพ์ถามกันในกันในระบบ network ต่างๆด้วยนะคะ เอางี้ดีกว่าอาจารย์กุ้งจะไม่ขอฟันธงว่าจริงไม่จริง แต่อาจารย์กุ้งจะท้าว่าคุณลองมาพิสูจน์กันละกันค่ะ ว่าเบอร์มันส่งผลจริงไหม ไม่ต้องพิสูจน์ด้วยการใช้เบอร์มงคลค่ะ เอาพิสูจน์ให้รู้ว่าเบอร์โทรศัพท์ที่เราใช้มันส่งผลกับชีวิตจริงหรือเปล่า คุณลองมองหาหมอดูหลายๆคนนะคะ โดยเฉพาะหมอดูที่ดูเกี่ยวกับเลขมงคลและลองเปรียบเทียบกัน เอาเบอร์ที่คุณใช้ประจำนะ ไม่ต้องเอาเบอร์อื่นๆ เพราะเบอร์อื่นมันจะพิสูจน์ไม่ได้ คุณเอาเบอร์ที่คุณใช้ประจำมาให้นักวางเบอร์คนนั้นวิเคราะห์เบอร์ ว่าเนี่ยใช้เบอร์นี้แล้วว่าชีวิตเป็นยังไงบ้าง ถ้าหากว่าเขาสามารถวิเคราะห์ได้ และมันตรงกันกับชีวิตของคุณจริงๆ อันนั้นแสดงว่าส่งผลนะคะ อันนี้คือข้อแรก อันนี้คือเบื้องต้นจากการวิเคราะห์จากเลขโทรศัพท์เจ็ดตัวที่คุณเห็นนะคะ พอขั้นที่สองเขาเรียกว่าขั้นกว่าของการพิสูจน์ว่าเบอร์โทรศัพท์ส่งผลจริงไหม เอามาให้อาจารย์กุ้งนี่แหละค่ะวิเคราะห์ เพราะว่าอาจารย์กุ้งจะวิเคราะห์เบอร์ผ่านการถอดเลขซ่อน เรียกว่ามันมีเลขชั้นลึก ศาสตร์อื่นๆที่อาจารย์หลายๆท่านใช้ในการวิเคราะห์เบอร์ก็คือศาสตร์ของคู่ดาว ซึ่งอ่านจากเลขเจ็ดตัวทั่วๆไปนี่แหละค่ะ อาจารย์กุ้งก็ใช้ศาสตร์นั้นด้วย และอ่านเลขเจ็ดตัวเหมือนๆกัน แต่สิ่งที่อาจารย์กุ้งแตกต่างก็คือ นอกจากเลขเจ็ดตัวเนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยเปลี่ยนเบอร์ดีมาแล้วด้วยซ้ำไปนะคะ แต่ถ้ามาให้อาจารย์กุ้งวิเคราะห์เลขชั้นลึก เลขชั้นใน เลขซ่อน พลังเงาภายใน จะบอกให้รู้ว่าเลขซ่อนหลายๆคนที่ใช้เบอร์มงคลแล้ว เปลี่ยนมาแล้ว จะเจออาจารย์กุ้งกระทุ้งไปว่าเลขซ่อนของคุณเสีย คุณอาจจะมีความค้านว่าเลขซ่อนมันดูยังไงอาจารย์อ่าอาจารย์ก็สามารถสอนได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็เสียค่าครูกันนิดนึงนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณคุณวางใจเป็นกลางๆในฐานะที่คุณเองไม่ได้รู้จักอาจารย์กุ้ง แล้วนำเบอร์ที่คุณใช้ประจำและถ้าเกิดเป็นเบอร์มงคลแล้วเคยเปลี่ยนมาแล้ว และใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ใช้สักประมาณอย่างน้อยสามเดือนขึ้นไปนะคะห้าเดือนขึ้นไปเนี่ยจะเห็นผลชัด เอามาให้อาจารย์วิเคราะห์ อาจารย์จะถอดเลขซ่อนให้คุณดู พอถ้าหากว่าความหมายเบอร์โทรศัพท์ในเลขซ่อนมันตรงมันแม่น นั่นแหละค่ะ มันพิสูจน์ให้คุณรู้ว่าเบอร์โทรศัพท์มันส่งผลกับชีวิตเราจริงๆ และมันไม่ใช่แค่เบอร์ภายนอกหรือเลขมงคลเจ็ดตัวที่ดีแค่ตาเห็น แต่มันหมายถึงเลขภายในด้วยค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเลขซ่อนส่งผลจริงเหรอ ใครอยากพิสูจน์ว่าเบอร์โทรศัพท์ส่งผลจริงเหรอ มาพิสูจน์กับอาจารย์กุ้ง อาจารย์กุ้งพิสูจน์ให้ฟรีๆสำหรับเบอร์ที่ใช้เป็นประจำค่ะ ทักหาอาจารย์กุ้งหรือ search หาอาจารย์กุ้งแซบได้นะคะ ขอบคุณค่ะ